สวัสดีครับสำหรับนักศึกษาธุรกิจการค้าระหว่างประเทศทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของการค้าโลกกันเลย นั่นก็คือโลจิสติก หรือถ้าเป็นภาษาจีน เราจะเรียกว่า 物流 ครับ
เอาละครับคำถามแรกเลยที่น่าสนใจก็คือ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าแนวคิดโลจิสติกหรือ 物流 เนี่ยมันมีที่มาที่ไปกันยังไงกันแน่ การที่เราได้ย้อนกลับไปดูที่รากของมันเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้มีอยู่ สี่ ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือแนวคิดพื้นฐานเลย สอง คือความสัมพันธ์และคุณค่าที่โลจิสติกส์สร้างขึ้น สาม คือภาพที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย เป็นเรื่องของ สี่ กระแสหลักในระบบเศรษฐกิจ และสุดท้ายเรามาทดสอบความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งครับ
โอเคครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ แนวคิดของโลจิสติก จากรากฐานทางทหาร สู่ธุรกิจในยุคใหม่ครับ
จุดเนี้ยน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือจริง ๆ แล้วโลจิสติกเนี่ยมีที่มาจาก สอง ทางที่ต่างกันสุดขั้วเลย ทางแรกก็คือมาจากเรื่องเศรษฐกิจง่าย ๆ เลยครับ คือการจัดการสินค้าส่วนเกินจากการค้าขายนี่แหละ แต่อีกทางหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือมันมาจากเรื่องการทหารครับคำนี้ถูกใช้อย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เพื่อจัดการเรื่องการส่งกำลังบำรุง หรือที่เราเรียกว่าโฮฉินนั่นเองครับ
ทีนี้เรามาแกะคำว่า 物流 กันดีกว่าครับ ถ้าจะให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของมันเลยนะ ต้องดูที่ตัวอักษรจีนครับ ตัวแรก 物 ก็จะหมายถึงพวกวัสดุสิ่งของต่างๆ ที่มันจับต้องได้ เคลื่อนย้ายได้ ส่วนคำว่า 流 ก็คือการไหลการเคลื่อนที่ไปในมิติของพื้นที่แล้วก็เวลา พอมารวมกันปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นภาพของการเคลื่อนย้ายสิ่งของอย่างเป็นระบบนั่นเองครับ
แต่แน่นอนว่าแนวคิดนี้มันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนนู่นเลยช่วงยุค ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ย เราจะคุ้นกับคำว่า physical distribution หรือ资体分配资体分配คืออะไร 资体分配คือสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วเตรียมการกระจายสินค้านะครับ ซึ่งตอนนั้นจะเน้นแค่การกระจายสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้ว แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ ตอนที่คำว่า logistics หรือ 物流 เนี่ยถูกนิยามให้มันกว้างขึ้นแบบคนละเรื่องเลย คือครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำอย่างวัตถุดิบ ไปจนถึงปลายน้ำที่ผู้บริโภค แล้วก็รวมไปถึงการตีกลับของสินค้าด้วยครับ
อ่ะ ก่อนจะไปส่วนต่อไปนะครับ เรามาทบทวนคำศัพท์สำคัญสำคัญจาก part แรกกันสักหน่อย การจำคำพวกนี้ได้จะช่วยให้การเรียนรู้ในส่วนถัดๆไปง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ไปกันต่อเลยครับในส่วนที่ สอง ความสัมพันธ์และคุณค่า ใน part นี้เราจะมาดูกันครับว่าโลจิสติกมันทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนผลิตกับคนซื้อได้อย่างไร ลองนึกภาพตามนะครับ กว่าที่ของชิ้นหนึ่งจะไปถึงมือคนซื้อได้เนี่ย มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าการหมุนเวียน หรือ 流通流通 ครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือการระดมช่องว่าง สาม อย่าง ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค หนึ่ง คือช่องว่างทางสังคม ก็แก้ด้วยการซื้อขายนี่แหละ สอง คือช่องว่างทางสถานที่ ก็แก้ด้วยการขนส่ง และ สาม คือช่องว่างทางเวลา ก็แก้ด้วยการจัดเก็บสินค้า ซึ่งไอการแก้ปัญหา สอง ข้อหลังนี้แหละครับ คือบทบาทและหัวใจสำคัญของโลจิสติกแบบเต็มๆเลย จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ ต้องแยกให้ออกระหว่างกระแสพาณิชย์ หรือ 商流商流 กับโลจิสติก หรือ 物流物流 พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ 商流 คือเรื่องของการเปลี่ยนมือเจ้าของ หรือการโอนกรรมสิทธิ์ ส่วน 物流 คือการเคลื่อนย้ายตัวของจริงๆสองอย่างนี้มักจะเกิดไปพร้อม ๆ กันก็จริงครับ แต่ว่ามันเป็นคนละกระบวนการกัน แล้วคุณค่าที่โลจิสติกส์สร้างขึ้นมาล่ะ คืออะไร หลักๆ เลยนะครับมี สอง อย่างที่ชัดเจนมาก คือ หนึ่ง ประโยชน์ใช้สอยด้านสถานที่ หรือ 场所效用场所效用 ก็คือการทำให้ของมันไปอยู่ในที่ที่คนต้องการ และ สอง ประโยชน์ใช้สอยด้านเวลา หรือ时间效用时间效用 คือทำให้ของไปถึงในเวลาที่คนต้องการ นั่นเองครับ ส่งถูกที่ถูกเวลา นี่แหละครับคือมูลค่าของมัน
มาดูคำศัพท์จากส่วนที่ สอง กันอีกทีนะครับ การเข้าใจคำเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นภาพความเชื่อมโยงในระบบการค้าทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นมากๆเลยครับ
เอาละครับ มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้ว ส่วนนี้เป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก คือเรื่อง สี่ กระแสหลัก และกระแสข้อมูล ซึ่งเปรียบได้กับระบบประสาทของเศรษฐกิจยุคใหม่เลยทีเดียวครับ ในภาพรวมของการค้ายุคใหม่เนี่ยเราจะมองเห็น สี่ กระแส หรือซื่อหลิวซื่อหลิวที่มันทำงานประสานกันอยู่นะครับ ก็คือกระแสพาณิชย์ 商流 ที่เราคุยกันไปแล้วโลจิสติก 物流 หรือการส่งของ แล้วก็มีกระแสเงินทุน 资金流 และตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกระแสข้อมูลครับ และถ้าจะให้สรุปความสำคัญของกระแสข้อมูลด้วยประโยคเดียวจบเลยนะ ก็ต้องประโยคนี้เลยครับ信息流是物流系统的中枢神经แปลตรงๆก็คือ กระแสข้อมูลคือระบบประสาทส่วนกลางของระบบโลจิสติกส์ครับ มันคือสมองที่คอยสั่งการทุกอย่างเลยก็ว่าได้ คิดภาพตามนะครับ พอมีข้อมูล มีการจ่ายเงิน มีการตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว โลจิสติกนี่แหละครับ คือขั้นตอนสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างมันเสร็จสมบูรณ์จริง ๆ มันคือการเปลี่ยนข้อตกลงที่เหมือนจะเป็นแค่นามธรรม ให้กลายเป็นการส่งมอบสินค้าที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือคำศัพท์ชุดสุดท้ายสำหรับเนื้อหาของเราครับ โดยเฉพาะ สองคำสุดท้ายคือกระแสเงินทุนกับกระแสข้อมูลเนี่ยยิ่งทวีความสำคัญแบบสุดๆ เลยในยุคอีคอมเมิร์ซหรือ电子商务ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนี่แหละครับ เอาละครับ เรียนกันมาพอสมควรแล้ว มาถึงส่วนสุดท้าย เรามาลองทบทวนแล้วก็ทดสอบความเข้าใจจากทั้งหมดที่คุยกันมาดีกว่าครับ คำถามข้อแรกนะครับคำว่า 物流 วุจิ ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า โดยมีรากฐานมาจากแวดวงไหนครับ ตัวเลือกก็มี A เศรษฐกิจ B การทหาร C เกษตรกรรม หรือว่า D การคมนาคม ข้อไหนกันนะ ลองนึกดูนะครับ เพิ่งคุยกันไปใน part แรกเลย มาดูกันที่คำถามข้อต่อไปครับ ในบรรดา สี่ กระแสหลักหรือซื่อหลิว ซื่อหลิวเนี่ย กระแสไหนที่ทำหน้าที่เป็นตัวชี้นำและควบคุม เปรียบเสมือนระบบประสาทของทั้งระบบเลยครับ
ตัวเลือกก็คือ A กระแสพาณิชย์ B โลจิสติก C กระแสเงินทุน หรือ D กระแสข้อมูลครับ ข้อนี้ไม่น่าจะยากนะครับคำเปรียบเทียบมันชัดเจนมากเลย
มาดูเฉลยกันเลยครับ ข้อแรกที่เราถามกันเรื่องจุดกำเนิดคำตอบก็คือข้อ B การทหารนั่นเองครับ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการส่งกำลังบำรุง ส่วนข้อที่ถามถึงระบบประสาท ก็แน่นอนว่าเป็นข้อ D กระแสข้อมูลหรือ信息流ครับ เป็นไงครับ ตอบถูกกันหรือเปล่า ส่วนคำตอบของข้อหนึ่งที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ลองเอาไปทบทวนกับเนื้อหาที่เราคุยกันมาทั้งหมดดูนะครับ
และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อเราเห็นภาพตรงกันแล้วว่า ข้อมูลคือหัวใจ คือระบบประสาทของโลจิสติก แล้วลองคิดดูสิครับว่าในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามา เข้ามาประมวลผลข้อมูลมหาศาลเหล่านั้นแทนมนุษย์ ภาพของโลจิสติกที่เรารู้จักในวันนี้ มันจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน นี่แหละครับ คือโจทย์ท้าทาย และคืออนาคตที่รอพวกเราทุกคนอยู่ครับ